Never getting older, I ain't never getting older, I ain't never getting older, never getting older, never getting older, I ain't never getting older, I ain't never getting older, never getting older, never getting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 , I, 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 I.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Series nine Firearms นะครับ วันนี้ผมมีปืนในวิดีโอเกม จริงๆ ไม่ใช่ในวิดีโอเกมหรอกเป็นปืนจริงที่ทำออกมาใช้นวัตกรรมใหม่นะครับ ซึ่งมันเท่เท่มากๆดูแล้วอวกาศวิดีโอเกม Call of Duty เกมพวกเกี่ยวกับสงครามเนี่ยเขาก็เอาโมเดลไปใช้ในปืนนะครับ หลายคนรู้จักดีแน่นอน ปืนกระบอกนั้นก็คือปืน Kriss นะครับ Kriss Vector นะครับ ปืน Kriss Vector นะครับก็ออกสู่ตลาดนะครับ เปิดตัวตอนประมาณปี สองพันเจ็ด นะครับ ซึ่งโดยบริษัท Kriss นะครับ ซึ่งสมัยก่อนใช้ชื่อบริษัท ที ดี ไอ นะครับ ก็ ตอนปี สองพันเจ็ด นะครับ กระสุนขนาดแรกที่เขาผลิตออกมาเลยก็คือเป็นกระสุนจุดสี่ห้านะครับ เขาตั้งใจทำเป็นปืน เอส เอ็ม จี นะครับ ซึ่งใช้แมกกาซีนร่วมกับปืน Glock ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็จะเป็น แมกกาซีนขนาดจุดสี่ห้าบรรจุ สิบสาม นัด แล้วเขาก็จะมี extension <laughs> เพื่อให้บรรจุได้มากขึ้นนะครับ จุดประสงค์คือเขาทำมาเพื่อเจ้าหน้าที่นะครับ เวลาเราเข้าไปปราบปรามเนี่ยใช้กระสุนขนาดจุดสี่ห้าเนี่ยอำนาจทะลุทะลวงมันก็จะต่ำกว่านะครับทำให้เวลาเรายิงเนี่ยมันก็จะไม่ทะลุตัวทะลุผนังไปโดนคนอื่นนะครับ แล้วก็กระสุนขนาดจุดสี่ห้า เอ ซี พี หรือ สิบเอ็ด มม เนี่ยก็มีอำนาจหยุดยั้งที่สูงนะครับ เพราะสามารถถ่ายทอดพลังงานจากหัวกระสุนไปยัง ร่างกายได้หมดนะครับ เพราะฉะนั้นปืนกระบอกนี้เลยถือกำเนิดขึ้นมา แต่นั่นไม่ใช่ความพิเศษของมัน ความพิเศษของมันคือระบบนะครับ Delay Blowback นะครับ แบบ Super V นะครับเขาใช้ชื่อว่า Kriss Super V นะครับ หรือเป็นระบบเวกเตอร์เนี่ยแทนที่ปืนปกตินึกถึงปืนกึ่งอัตโนมัติทั่วไปหรือปืน เอ อาร์ ก็ได้ เวลาเรายิงสไลด์ก็จะถอยไปเส้นตรงนะครับ เวลาเรายิง สไลด์ถอยมาปืนก็จะกระดกแบบนี้ แต่ตัวนี้เวลายิง ชุดโบนะครับ เห็นกล่องใหญ่ๆตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าใส่แม็กใหญ่ๆได้นะครับ มันจะเป็นชุดกลไกนะครับทำให้ชุดโบเนี่ยจะวิ่งลงในแนวดิ่งนะครับ ก็คือเวลาเรายิงมี recoil ขึ้น โบก็จะถ่วงลงนะครับทำให้ปืนเนี่ยยิงแล้วระนาบอยู่กับที่นะครับ ก็ถ้าเป็นปืนสำหรับเจ้าหน้าที่ law enforcement นะครับ พวกนั้นเนี่ยสามารถยิง แบบอัตโนมัติได้นะครับ Rate of Fire ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย นัด ตอนแรกทำ หนึ่งพันห้าร้อย เร็วไป เขาเลยลดเหลือประมาณ หนึ่งพันสองร้อย นัดต่อวินาทีนะครับ พูดง่ายๆคือ กดไกค้างพลาด เป้าอยู่ปืนอยู่กับที่เลยนะครับ ไม่มีกระดิกเลยนะครับ เพราะว่าด้วยระบบ Super V นะครับ แล้วก็ ภายหลังนะครับ ปี สองพันสิบห้า นะครับ ก็จะออกตัว Gen สอง มานะครับ Gen สอง ก็จะต่างกับ Gen หนึ่ง ตรงที่ไฟฉาย Gen หนึ่ง เท่มากเลย จะมีไฟฉายของ Surefire อยู่ในนี้นะครับ อยู่ข้างหน้าเนี่ย ซึ่ง Surefire เขาเลิกผลิตไฟฉายตัวนั้นไป ก็ทำให้เขาก็ต้องปิดรูนะครับ น่าเสียดาย แล้วก็จะมีการปรับปรุงส่วนต่างๆนะครับใน Gen สอง นะครับ แล้วก็ล่าสุดก็คือ Gen สองจุดห้า หรือ Gen สอง Enhance นะครับ ก็จะเปลี่ยนท้ายนะครับ เป็นท้ายสามารถใส่พันท้าย เอ็ม โฟร์ นะครับ ตัวนี้ก็จะไม่ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นท้ายพับธรรมดานะครับ ท้ายพับก็จะมีข้อดี เราใส่กระเป๋าเป้เจ้าหน้าที่นะครับ ใส่ในชุด เสื้อคลุมนะครับ หน่วยอารักขาหน่วยอะไรเนี่ย ก็สามารถใช้ได้กระทัดรัดมาก พับท้ายแล้วก็ยังสามารถยิงได้นะครับ ถือว่าเป็นปืนที่ขนาด เล็ก อำนาจหยุดยั้งสูง ลำกล้องขนาด ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ แล้วก็ตัวปืนหนักทั้งหมดเนี่ยประมาณ สองจุดเจ็ด กิโลกรัมนะครับ ก็เห็นแล้วว้าวมากนะครับ มาดูรายละเอียดตัวปืนคร่าวๆกันก่อนนะครับ ก็คือ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น safe ปืนนะครับ อยู่ ด้านบนนี้นะครับเป็นระบบ ambidextrous นะครับ สามารถใช้ได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ แล้วก็ความแปลกของตัวนี้ก็คือปลดแมกกาซีนเนี่ยจะปลดจากด้านหน้าตรงนี้นะครับ ฝั่ง ฝั่งขวามือที่เราใช้มือขวาเนี่ยก็จะโล่งๆนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ถนัดซ้ายเนี่ยก็อาจจะลำบากนิดนึง เพราะว่าปืนถูกดีไซน์มาสำหรับ คนถนัดขวานะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะมีพวกคันค้างโบนะครับ เป็นปุ่มนะครับ ก็จะกดเวลาเราดึงคันรั้งนะครับ คันรั้งเวลายิงก็จะพับไว้ตลอดนะครับ เวลาเราจะดึงคันรั้งนะครับ รวมถึงการปลด โบนะครับ ปลดลูกเลื่อนนะครับ ก็ใช้วิธีกดปุ่มตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึงคันรั้งนะครับ จะค้างโบนะครับ ดึงคันรั้งกดปุ่มนะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ ก็จะเป็นการค้างโบนะครับ แล้วก็ถ้าจะปลดโบก็ใช้นิ้วโป้งกดตรงปุ่มนะครับ เรียบร้อยครับ ก็ถือว่าเป็นปืนสวยงามนะครับ แล้วก็ดีไซน์ผมว่าเท่เท่มากๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลองยิงกันดูดีกว่านะครับ มาเดี๋ยวเรามาลองยิงเป้ามาตรฐานนะครับ ระยะประมาณ สิบ เมตรนะครับ ผมใช้ ลูกจริงนะครับ หัว เอฟ เอ็ม เจ นะครับ ลองดูกันว่าลูกจริงเวลายิงแล้ว recoil จะเป็นยังไงนะครับ อ่ะพร้อมครับ
Never getting older, I ain't never getting older, I ain't never getting older, older, never getting older, never getting older, I ain't never getting older.
โอเค ลูกบดเรียบร้อยนะครับ ไปดูเป้ากัน โอ้โห กลุ่ม เล็กนิดเดียวเองนะครับ โอ้โห นิ้วโป้งเท่านั้นเองก็ที่มันต่ำอย่างนี้เพราะว่าระยะของ dot นะครับ ที่เวลาเราตั้งไว้ dot ตัวนี้อาจจะตั้งที่ระยะที่ไกลกว่านี้นะครับ เวลาเรายิงใกล้ๆอย่าง สิบ เมตรเนี่ย มันก็จะเกิดผลที่มันต่างกันนะครับ แต่ว่าดูขนาดกลุ่มครับ ถือว่า โอ้โห ความแม่นนี่ใช้ได้เลยนะครับ กับลำกล้อง ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ เดี๋ยวต้องลองไปยิงแบบเร็วๆกันดูซะแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลองยิง plate กันดูนะครับ ผมตั้ง plate ไว้ หก plate นะครับ แล้วก็ plate ใหญ่นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ใช้ ลูกจริงหัว เอฟ เอ็ม เจ นะครับ ให้มันรู้ไปว่าเวกเตอร์ กับลูกจริง recoil จะเป็นอย่างไรนะครับ โอเค พร้อม โอ้โห สิบกว่านัดหมดอย่างรวดเร็วนะครับ ก็ตอนแรกผมยังจับตำแหน่ง dot ไม่ค่อยถูกนะครับ เป้าแรกก็จั่วลมหลายนัดหน่อย แต่พอจับได้แล้วก็ ใส่รัวๆ ไม่มีปัญหาเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นปืนที่คุม recoil ได้ดีมากนะครับ สมกับ เป็นเทคโนโลยีใหม่ เทคโนโลยี Super V Kriss Super V นะครับ ก็เหมาะกับการใช้กระสุนขนาดจุดสี่ห้านะครับ เพียงแต่ว่า อันนี้คือสาย Tactical เนี่ย อันนี้ดีเจ้าหน้าที่เนี่ยใช้ในการ รบใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ในเมืองเนี่ยเหมาะมาก เพราะว่าระยะเนี่ยสั้นมากนะครับ สามารถพับ เล็กนิดเดียวใส่กระเป๋า ใส่ในเสื้อคลุมอะไรแบบนี้ก็อาจจะได้และแถม เรายิง ยิงแบบ ไม่กางพานท้ายก็ได้นะครับ ส่วนสำหรับสายกีฬาอันนี้เราต้องมาคุยกันนิดหนึ่งเพราะว่า ปืนตัวนี้เนี่ยถ้าพูดตรงๆเนี่ย จะเสียเปรียบทางกีฬานิดนึงนะครับ ตรงที่ หนึ่ง การปลดแมกกาซีนเนี่ย ถ้าเป็นปืนปกติที่เป็นทรง เอ อาร์ เนี่ยเราสามารถเอานิ้วกด ปลดแม็กแล้วปลดแม็กแล้วเอามือหยิบแม็กใหม่มาใส่ได้เลย แต่ว่าอันนี้นะครับจะต้องเอามือมากดปลดลงแล้วก็หยิบแม็กใหม่มาใส่นะครับ ก็จะทำให้เสียเปรียบนิดนึง แล้วก็การปลด การปลดพวก โบลนะครับ ก็จะต้องมีการกดนะครับ ก็อาจจะเพิ่มเวลานิดนึง และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ balance ของตัวปืนนะครับ ตัวปืนเนี่ย มีน้ำหนัก สองจุดเจ็ด กิโล ซึ่ง ค่อนข้างเทไปข้างหน้านะครับ เวลาเรายิง น้ำหนักจะถ่วงไปข้างหน้านิดหนึ่งก็ ถามว่ายิงได้ไหม ยิงได้แค่ เสียเปรียบนิดนึง นิดเดียวนะครับ แล้วก็ใช้กระสุนจุดสี่ห้าเนี่ยก็แน่นอนก็จะเสียเปรียบลูกเก้านิดนึง ครับก็โอเคราคานะครับสำหรับประชาชนนะครับประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ อาจจะมีถูกมีแพงกว่านี้แล้วแต่นะครับ ก็ลองไปหากันดูนะครับ ถือว่าเป็นปืน tactical เป็นปืนที่ล้ำยุคล้ำสมัยดูแล้วอวกาศมากเลยนะครับ
Shooter, make ready. Are you ready? Stand by. If you finish. Okay.